ครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดีพ่อ่แม่พี่น้องเด้อค่ะก่อนอื่นกะขออภัยหลายๆเนาะมันไปออกตัวเก่าแหม
ครับ
ตำลาวก็ได้ตำลาวนั่นไปออกเลขแมวเหยียบงวดที่แล้ว
หลุดนะงวดเมื่อคืนนี้หลุดนะเบิกทรัพย์เนาะ
โอ้ยลืมมันมันแบบว่าไม่คิดว่ามันจะมาเก้าอีก มันมาเก้าก็หกดูนะนี่นี่นี่แมวเหยียบเลขงวดที่แล้วนะ
อืม
อืม
มันเลยมาออกเจ็ดสองแต่ว่ามือน่ะมันเหยียบอันเก้าหกกับนี่ล่ะ
อยู่ในแผ่นเก่าเลยเนาะ
อืมบัดมันย้อนกลับมาอีกนะแม่
อืม
มันย้อนมาออกอีกเมื่อคืนนี่
ครับ
ก็ถือว่าหลุดเนาะค่ะเนาะ
หลุดครับหลุด
หลุดไปแล้วนะคะมื้อนี้ก็เลยขอใหม่ขอใหม่จุดธูปมาและล่ะ จุดธูปมาแล้ว เพราะว่าเบิกทรัพย์ก็ไปขอนำภูมิภูมิใหม่เนาะค่ะภูมิวัดนะเลขธูป
อืม
ภูมิหม้องนี้อั่นก็เคยขอได้คือกันขอเลขใหญ่มันน่ะเข้าหกสอง
อืม
ก็เลยขอตามลาวเบิ่งกันหน้านั่นแมวเที่ยวมานอนอีหลีเด้ว่าแต่เบิกทรัพย์ปล่อยเลขแมวสิมานอนทับเลขตลอดเห็นบ่นั่นน่ะ
<laughs> แม่น
อืมให้ลองขยับไปไว้นั่นดู
เออมานี่มานี่มา
เจ๊นง ดูนี่มันจะตามไปไหม
มันจะเข้าไหม
ดูนี่มันจะตามไปไหม
เอาสังเกตเด้อมื้อนี้แมวแมวมาอีกแล้ว
<laughs>
เอามันจะเข้าไหม
เออ
จะเข้าไหมโอ้ยแนมเบิ่งกล้อง
โอ้
<laughs> เราอยากเป็นดาราเนาะ
มันเป็นจั่งใดมื้อนี่เออเที่ยวมาเหยียบแต่เลขเบิกทรัพย์แหม
อืม
มันจะเข้าไหมเอาไหมเอาไหมนี่
อืม
มานอนแต่เลขทับเลขเฮาไว้อยู่ว่าเซา
อืม
กะงวดนี้แก้ตัวใหม่ค่ะ คือว่าเบิกทรัพย์ก็บ่ได้อยู่มื้ออื่นเนาะค่ะ เบิกทรัพย์จะไปกรุงเทพคืนนี้เนาะค่ะสิไปกรุงเทพคืนนี้ก็เลยว่าจะให้ เอฟ ซี ไว้ก่อนเพื่อเบิกทรัพย์ขอบ่ทันแต่ว่าระหว่างทาง เบิกทรัพย์ก็สิขออัน แนวทางรัฐบาลไทยไปนำศาลต่างๆนำข้างทางน่ะนะศาลที่เพิ่นตั้งไว้ข้างทางที่ว่าเฮี้ยนๆแข็งๆสิไปลงไปขอนำเพิ่นเพอเบิกทรัพย์สิถือกับศาลพระศาลต่างๆ เวลาไปขอมักได้เนาะค่ะเนาะก็
อืม
มีแนวทางก็มีเข้ามีหลุดมื้อนี้ก็ต่องวดไว้ก่อน
ขอนะ
โอ้ยเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่บัดสิออกมารถมันไปติดอยู่หน้าศาลปู่ทะเบียนหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งก็เลยว่าสินำห้าศูนย์หนึ่งแต่ว่าหลังจากเราปล่อยเลขไปแล้วเด้มันจังติดดินมันลมเนาะค่ะสุเทียไปกลับรถหม้องนั้นก็บ่ติดจักเที่ย
มันเป็นหินเนาะ
เลยคาใจว่าห้าศูนย์สิมามื้องวดนี้อีกบ่มันก็มีในสูตรพร้อมเลขศูนย์เนาะค่ะงวดนี้ยี่สิบเจ็ดตุลาสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะสิเป็น ตำลาว มาขอภูมิที่ว่า
อืม ครับ
เขาขอได้เที่ยละล้านสองล้านน่ะนะ
โอ
จ้า
้
มาขออยู่ในวัด เขาว่าเขามาขอได้โดยเฉพาะตำลาว เขาถือเที่ยละล้านสองล้านว่าซั่นเบิกทรัพย์ก็เลย
มาขอกับเขา
ขอกับเขา
โอ้
เออ
อืม
ซึ่งเออคือบ่มีตัวอันนั้นน่ะบ่ได้เน้นลงตัวอันไหนเลยตัวนี้ ซึ่งเจ้าของตั้งใจสิปล่อยห้าเจ็ดอยู่แล้วนะ
อ
เดี๋ยวเอาปากืกาน้ำเงินลืมตัวนี้
ม
ลืมลงตัวนี้ เพราะว่างวดที่แล้วมั่นใจห้าเจ็ดแห้ง มันบ่ออก เออค่ะ ในใจว่าสิปล่อยเจ็ดห้าต่อบ่เพราะว่ามัก ก็เลยไปจุดธูปซะก่อนพอไปจุดธูปหม้องเขาได้ล้านสองล้านนี่ล่ะ
อืม อ่ะ
มันหามีเจ็ดห้าอีกแหมป๊า
อืม
ดเบิกทรัพย์ก็เลยว่า นี่เราลืมเขียนลง ตั้งใจได้แต่นี้ลืมแล้วพอดีนึกเอามาอีกแล้วแมว
เด้หั้นเด้มาแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอปอดูที่
เออ เห็นบ่ ไปนอนเองเห็นบ่
มานอนเนี่ยมานอนทับเลขเนี่ย
เอ
มาดูที่ใช่ไหม
โอ้ มานอนทับเลขอีกแล้ว
เจ็ดห้าใช่ไหม
อย่างไปเองแหม
โอ
นั่น้
<laughs> เออ วงเจ็ดห้าแล้วแล่นไปแหม
เจ็ดห้า
เออมานอนทับเลขอีกแล้ว
หักลงไหนน้องแน่น่ะ กล้องนั่นนะอ้วนให้ เอฟ ซีเบิ่งน้ำแน่นี่
อืม โอ้
เอาอีกแล้วนี่นี่เมื่อนี้
โอ้
อุ๊ย
แปลก
อุ๊ย ๆ
โอ้โหหักหักข้อมันอ่อน
โอ้ ครับ
เป็นยังไงมันสิออกเจ็ดห้าบ่มันสิออกว่าเจ็ดห้านี่
อืม
อยู่ดีๆกับมื้อนี้แมวเจนง
อืม
มื้อนี้ขออนุญาตมาปล่อยบ้านปู่จันเนาะ
ครับ
เวลาวางเลขปุ๊บแมวตัวนี้สิมานอนทับตลอดเลยแหม
โอ
แม่
มื้อนี้น่ะ
้
แปลกคือกัน
เอาลองลองเอาออกมาอีกด้วยจะจะจะ
ออกสิไม่ให้นอน
เห็นบ่ ย่างไปเห็นเห็นเลยเห็นบ่ ว่างหั้น
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหม
เอาใหม่ก่อน
อืม
เออ ไปหาโอปอค่าใจเอาออกแค่หยังกันวะ
<laughs>
<laughs> มา มันจะออกไหมบอกก่อน เนี่ย เนี่ยจะออกไหมนี่ ออกไหม บอกก่อนว่าจะออกไหม
อืม
อืมแมวนะหิวแล้วไปแล้ว
มิว <laughs>
<laughs>
นี่ล่ะพี่น้อง อัน เอาเล่มใหญ่นี่ดีกว่าเนาะ นี่ล่ะ ค่าใจศูนย์ห้าแต่ว่าหมู่บ้าน
วง วงเขียนให้บ่มีห้าเจ็ดบ่ โอ้ วงให้นำแหน่จ้ะ
มีอยู่บ่ได้วงหมู่บ้าน <laughs> สารภาพผิดก่อนมาหาศูนย์หลายไปฝากเขาซื้อ <laughs> มันได้หลุดหาศูนย์เออ
หั้นแหล้ว บ่ ซื้อบ่ได้เนาะ
มันมั่นใจแห้งเราฝากเขาซื้อแหมอยากได้เงินหลายฝากเขาซื้อ
<laughs> สา
โลภ <laughs> ครับ
สารภาพ
เออ เพราะว่าอันจักเป็นอีหยังมันบอกได้แหม
อืม
มันดวงบอกคน แต่ว่าเจ้าของหันซื้อบ่ได้ตั้งปีนี้อธิษฐานว่าให้บอกเลขแม่นตลอดเด้อเลขใหญ่ก็บ่ทันได้หลุดเด้
จ้า
เลขตำลาวนี่ก็เข้าบ่อยเนาะค่ะเพิ่งหลุดเมื่อคืนเนาะ
อืม
แต่ว่านี่มักซื่อๆเด้อวงกลมไว้หั่นน่ะ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่ง
อืมเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ค่ะเป็นแนวทาง ชอบก็จั่งตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะก็สิให้ไว้ก่อนก็ขอให้มาในนี่เด้อสาธุให้แตกปังๆแม่นระหว่างเดินทางนี่ก็จะขอรัฐบาลไทยไปนำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าเราจะจอดไฟใดแน่เนาะแล้วแต่จังหวะจะเจอศาลเนาะค่ะเนาะลางเที่ยก็มีหลายศาลอยู่เดะเนาะนำโค้งร้อยศพไปจั่งซั้นไม่มีหลายหม้องหลายบ่อนค่ะก็สิไปธุระกรุงเทพเนาะจ้ามื้ออื่นน่ะ
สองงวดไว้ก่อนเลยเนาะ ครับ
แต่ว่าฝันน่ะฝันดีดีเด้ฝันได้หอบเอาฟักทอง คิดว่าสิมาบ่ฮึเลขสิเข้าอยู่เด้ฝันเห็นแต่เงินแต่ทองฟักทองก็เป็นทองเนาะแต่ว่าเจ็ดห้าสิคืนมาบ่เบิกทรัพย์คิดว่า กับสี่หนึ่งนี่ห้าศูนย์นี่คาใจแรงอันนี้เป็นทะเบียนรถที่รถติดเนาะค่ะ ติดอยู่หน้าศาลปู่พอดีพอดีซุมื้อก็บ่ได้กลับรถอยู่หั้นดอก แต่ว่าเคยกลับน่ะมันบ่ติดโอปอเพิ่นย้านรถรถมันติดอะนะเพิ่นได้ว่าบ่เอาเข้าไปทางล่างดอกมันมันมันสิติดว่าซั่นมากลับหม้องนี้เที่ยเดียวเท่านั้น
ได้อยู่เลยบ่
โอ้ยจมลง เอารถไถมาลากพู้นแหล้ว
อืม
เอารถไถได้มาลากออกเอา แล้วก็อย่าลืมเด้อสองห้านี่สองห้านี่ต้องจับออกจากเลขธูปอันนี้มันเป็นเลขธูปนะสองห้านี่ก็มาย้ำเลขเก่าเราอีกเด้สองห้าอย่าลืมสองห้านะคะสิมีซ้ำนี่ล่ะเลขมื้ออื่นยี่สิบเจ็ดตุลาปล่อยไว้ก่อน
ค่ะ เขียนเขียนให้เลยค่ะ
อืมแสงสะท้อน
ฮะแสงสะท้อนเลยเหรอ เห็นไหมล่ะทีเนี้ย
เห็นอยู่จ้ะ เห็นอยู่ อย่าปิดประตูก่อน
อ่ะ
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับแนวทางส้มตำเบิกทรัพย์นะครับ
ใช่กลัวไม่มีเวลาปล่อยนะพรุ่งนี้เราก็เดินทางเนาะก็ไปทำธุระกว่าจะถึงส่วนสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเนาะค่ะก็ย้านบ่มีเวลาย้านยากเนาะค่ะจั่งใดก็คันมีเวลาก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
มื้อนี้ก็ปล่อยเลยมาหาปู่จันทร์พอดีให้หมานเด้อปู่จันทร์ให้ลูกหลานแตกเด้อตำลาวเห็นทุกช่องไหม
ครับถ้ามีเพิ่มเติมยังไงจะบอกใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้คือปล่อยไว้ก่อนเลย
ครับผม
ย่านแบบว่า <laughs> ไม่เอาไปเปิดพวกตัวย่านแบบว่าบ่มีเวลาให้มื้ออื่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาขอบคุณเบิกทรัพย์ครับขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมใช้วิจารณญาณ
ก็ขอให้ไว้ก่อน ค่ะ ค่ะค่ะให้มันๆเด้ อสู่ผู้สู่คน
ในการรับชมและรับฟังนะครับ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เอาคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะเห็นอยู่เนาะ
ค่ะ